นิทานเรื่องเด็กหญิงน้อยกับตุ๊กตาผี ตอนที่หนึ่ง ตุ๊กตาลึกลับ ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบเด็กหญิงชื่อเมย์วัยแปดขวบ เป็นเด็กที่ช่างสังเกตและชื่นชอบสิ่งของเก่า วันหนึ่งเธอเดินเที่ยวเล่นกับแม่ในตลาดโบราณ และสะดุดตากับตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่งที่วางอยู่ในร้านขายของเก่า ตุ๊กตานั้นมีลักษณะพิเศษหน้าตาน่ารัก แต่แฝงด้วยความเศร้าสร้อย ดวงตาของตุ๊กตาเหมือนมองกลับมาหาเมย์อย่างมีชีวิต เมย์รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เธอไม่อาจละสายตาจากตุ๊กตาได้ เธอถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับที่มาของตุ๊กตา แต่ได้รับคำตอบเพียงว่า ตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่นี่มานานแล้ว และไม่มีใครกล้าซื้อกลับไป ถึงแม้แม่ของเมย์จะลังเลที่จะซื้อตุ๊กตา เพราะมันดูเก่าและทรุดโทรม แต่เมื่อเห็นแววตาอ้อนวอนของเมย์ เธอก็ตัดสินใจซื้อให้โดยที่ไม่รู้เลยว่า การพาตุ๊กตากลับบ้านครั้งนี้ จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอันน่ากลัวในชีวิตของครอบครัว เมย์ดีใจ และตั้งชื่อตุ๊กตาว่า โรซี่ เธอนำตุ๊กตาไปวางไว้ข้างเตียงนอน โดยไม่ได้สังเกตเลยว่า เมื่อเธอหลับไปตุ๊กตานั้น เริ่มขยับศีรษะเล็กน้อย และเหมือนจะมีดวงตาที่เปล่งประกายขึ้นในความมืด ตอนที่สอง ความฝันประหลาด หลังจากพาตุ๊กตาโรซี่เข้ามาในบ้านทุกอย่างดูปกติในวันแรก แต่ในคืนนั้นเอง เมย์เริ่มฝันถึงหญิงสาวลึกลับคนหนึ่ง เธอแต่งกายด้วยชุดโบราณสีขาวซีด ผมยาวประบ่าและใบหน้าซีดเซียว หญิงสาวผู้นี้มักปรากฏตัวในฝันพร้อมเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอเอ่ยคำพูดเพียงไม่กี่คำว่า ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เมย์สะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกใจเต้นรัว เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นแค่ฝันร้าย แต่เมื่อหันไปมองตุ๊กตาโรซี่ที่นั่งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ดวงตาของตุ๊กตาเหมือนจับจ้องเธออยู่ แม้ว่าเธอจะจำได้ชัดเจนว่า เมื่อคืนเธอหันหน้าตุ๊กตาออกไปทางอื่น เช้าวันถัดมาเหตุการณ์แปลกๆ เริ่มเกิดขึ้นในบ้าน เช่นข้าวของในบ้านย้ายตำแหน่งเอง โดยไม่มีใครแตะต้อง กระจกในห้องน้ำมีรอยขีดเขียนลางๆเป็นคำว่า ปล่อยฉัน และเสียงแปลกๆคล้ายเสียงกระซิบ ก็ดังมาจากห้องนอนของเมย์ในยามค่ำคืน ครอบครัวของเมย์เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติ โดยเฉพาะแม่ของเธอที่มักได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในบ้าน แต่เมื่อออกมาดูก็ไม่พบใครเลย ส่วนเมย์นั้นเริ่มหวาดกลัวที่จะนอนหลับ เพราะเธอรู้ว่าทุกครั้งที่หลับตา หญิงสาวลึกลับในฝันจะกลับมาพร้อมเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ตุ๊กตาโรซี่ดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และเมย์เริ่มรู้สึกว่าการพาตุ๊กตากลับบ้าน อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ตอนที่สาม ความลับของตุ๊กตา หลังจากเหตุการณ์แปลกๆ และฝันร้ายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมย์ตัดสินใจค้นหาความจริงเกี่ยวกับตุ๊กตา โรซี่ เธอเริ่มต้นด้วยการกลับไปถามเจ้าของร้านขายของเก่าที่เธอซื้อมา แต่ชายชราเจ้าของร้านกลับหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงตุ๊กตา เพียงบอกว่ามันมีเจ้าของมาก่อน แต่เรื่องราวนั้นไม่ใช่เรื่องที่เด็กควรรู้ คำพูดนั้นทำให้เมย์ยิ่งอยากรู้ความจริงมากขึ้น เมย์ค้นข้อมูลเพิ่มเติมในห้องสมุดของเมือง และบังเอิญพบบทความเก่าในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเด็กหญิงชื่อ เอลิซาเด็กสาวที่เคยเป็นเจ้าของตุ๊กตา เธออาศัยอยู่ในบ้านเก่าแก่แห่งหนึ่งในเมืองเดียวกันเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน แต่เอลิซาเสียชีวิตอย่างลึกลับ ในวัยเพียงสิบขวบข้อมูลในบทความเล่าว่า การเสียชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความน่าพิศวง และมีคนลือกันว่าเธอถูกทำร้ายโดยคนในครอบครัวของตัวเอง คืนนั้นเอง เมย์เผชิญหน้ากับวิญญาณที่อาศัยอยู่ในตุ๊กตาอย่างชัดเจน ในห้องนอนของเธอเงาของผู้หญิงชุดโบราณ ปรากฏขึ้นพร้อมเสียงสะอื้น หญิงสาวในชุดขาว ซึ่งเมย์เคยเห็นในฝัน เผยตัวออกมาพูดกับเมย์เป็นครั้งแรก เธอบอกว่าเธอคือเอลิซาและเธอไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะมีบางสิ่งในอดีตที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เอลิซาขอร้องเมย์ให้ช่วยเธอเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอ แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนเมย์ถึงอันตรายที่จะตามมา เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ความจริงนี้ถูกเปิดเผย เมย์เต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน แต่เธอรู้ว่าเธอไม่อาจเพิกเฉยต่อคำขอร้องของวิญญาณได้ เมย์ตัดสินใจว่าเธอต้องหาความจริงให้เจอ ไม่ใช่แค่เพื่อเอลิซาแต่เพื่อปกป้องครอบครัวของเธอจากพลังลึกลับที่แฝงตัวอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ ตอนที่สี่ การปลดปล่อยวิญญาณ หลังจากได้รับคำขอร้องจากวิญญาณ เอลิซาเมย์เริ่มมุ่งมั่นที่จะช่วยเธอให้ไปสู่ความสงบ เมย์เก็บรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับชีวิตของเอลิซาจากหนังสือพิมพ์เก่า และคำบอกเล่าของผู้คนในเมือง เมย์พบว่าเอลิซาเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่ปัจจุบันถูกทิ้งร้าง เพราะมีข่าวลือว่าบ้านหลังนั้นถูกสาปเมย์ตัดสินใจไปยังบ้านร้างหลังนั้น แม้จะรู้สึกหวาดกลัวก็ตาม เมื่อเข้าไปข้างในเธอพบเบาะแสสำคัญเช่น สมุดบันทึกเก่าของเอลิซาที่ถูกซ่อนอยู่ในห้องใต้บันได สมุดบันทึกเล่มนี้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเอลิซาซึ่งเธอเคยมีความสุขกับครอบครัวของเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอเริ่มเผชิญกับความรุนแรงและการถูกละเลยจากพ่อเลี้ยงผู้โหดร้าย ในสมุดบันทึกยังมีข้อความที่ไม่ได้เขียนจบ แต่เมย์สามารถจับใจความได้ว่า เอลิซาพยายามหลบหนีออกจากบ้านในคืนที่เธอเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เมย์นำเบาะแสนี้ไปพูดคุยกับป้าลีน่าหญิงชราที่เคยอยู่ในละแวกเดียวกับเอลิซา ป้าลีน่าเล่าให้ฟังว่าในคืนที่เอลิซาเสียชีวิต มีเสียงทะเลาะดังมาจากบ้านของเธอ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเธออีกเลย ตุ๊กตาโรซี่ที่เมย์พบในร้านขายของเก่าคือ ตุ๊กตาตัวโปรดของเอลิซาซึ่งเธอกอดมันไว้ตลอดเวลาที่เธอมีชีวิตอยู่ เอลิซาปรากฏตัวอีกครั้งในคืนนั้น เธอขอบคุณเมย์ที่ช่วยเปิดเผยส่วนหนึ่งของความจริง แต่เธอบอกว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำ เมย์ต้องนำตุ๊กตาโรซี่กลับไปยังบ้านร้างของเอลิซาและทำพิธีเพื่อส่งวิญญาณเธอให้สงบ เมย์รู้ว่าภารกิจนี้ไม่ง่าย และอาจมีอันตรายรออยู่ แต่เธอก็ไม่คิดจะถอย เพราะเธอรู้สึกว่าการช่วยเอลิซาเป็นสิ่งที่เธอต้องทำเพื่อให้เรื่องราวทั้งหมดนี้จบลงอย่างสงบสุข ตอนที่ห้า ลาก่อนตุ๊กตาผี เมย์เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อและแม่ฟัง แม้พวกเขาจะไม่เชื่อเรื่องวิญญาณในตอนแรก แต่เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านทำให้พวกเขาตัดสินใจช่วยเมย์ทำในสิ่งที่เอลิซาขอ เมย์และครอบครัวกลับไปที่บ้านร้างของเอลิซาพร้อมกับตุ๊กตาโรซี่และอุปกรณ์สำหรับพิธีส่งวิญญาณที่พวกเขาได้เรียนรู้จากผู้รู้ในหมู่บ้าน ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ทุกคนเตรียมพร้อมในห้องที่เคยเป็นห้องนอนของเอลิซาเมื่อเมย์วางตุ๊กตาไว้ตรงกลางห้อง เงาของเอลิซาปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอดูสงบนิ่งกว่าเดิม เอลิซาขอบคุณเมย์ที่ช่วยเปิดเผยความจริง และนำตุ๊กตาตัวโปรดของเธอกลับมา เมย์และครอบครัวร่วมกันจุดเทียน กล่าวคำอธิษฐานและขอให้เอลิซาได้ไปสู่ที่ที่สงบสุข ในขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป ลมเย็นเยือกพัดเข้ามาในห้องเสียงสะอื้นของเอลิซาเริ่มแผ่วลงจนกลายเป็นความเงียบสงบ ดวงตาของตุ๊กตาโรซี่ที่เคยดูเหมือนมีชีวิต กลับกลายเป็นเพียงตุ๊กตาธรรมดาอีกครั้ง เมื่อพิธีเสร็จสิ้น ครอบครัวของเมย์ออกจากบ้านร้าง พร้อมกับความรู้สึกโล่งใจ ทุกคนสังเกตว่าเหตุการณ์แปลกๆในบ้านของพวกเขาได้ยุติลง และบ้านกลับมามีบรรยากาศที่สงบสุขอีกครั้ง เมย์เก็บตุ๊กตาโรซี่ไว้ในกล่อง พร้อมจดหมายถึงเอลิซา เธอวางกล่องไว้ในห้องใต้หลังคา เป็นที่ระลึก เมย์เรียนรู้ถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น แม้สิ่งนั้นจะดูน่ากลัวหรือเกินกำลัง เธอได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญที่แท้จริง คือการเผชิญหน้ากับความกลัวเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง ท้ายที่สุด เมย์รู้สึกขอบคุณที่ได้รู้จักกับเอลิซา แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม เพราะมันทำให้เธอเติบโตขึ้น และเข้าใจถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย จบเรื่อง